และขอต้อนรับสู่รายการมีปัญหาปรึกษาเร
เย้
ด
เย้
โดยรายการนี้เราจะให้อ่าลูกเพจนะคัดเลือกมาแล้วให้มาเล่าปัญหาที่อยากปรึกษาพี่เรดของเราในวันนี้ แล้ววันนี้นะครับทุกคนวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษเป็นคนเปิดประเดิมในรายการ อี พี นี้ อี พี แรกนั่นคือลูกเพจที่น่ารักของเราที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เปิดเพจเลยโอ้ยเขานี่แบบมากันตั้งนานนมนานไหนขอเสียงลูกเพจหน่อยสิฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ ดีใจจริง ๆ เลยนะที่ได้มาร่วมรายการนี้ โอ้ ครับ ครับ
อ่าไหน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 ว่ามาซิว่าแบบเราเนี่ยอยากปรึกษาปัญหาด้านไหนให้กับพี่เรของเราในวันนี้ไหนด้านไหน
มันเรื่องความรักอะพี่ คือเรื่อง คือเรื่องมันเป็นอย่างงี้พี่ ผมแบบ ผมอะ ตก ตกหลุมรักคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งมาก ๆ เลยพี่ แต่แบบติดอยู่ปัญหาหนึ่งอะพี่ คือเขาไม่ได้ชอบ
อืม
ชอบแบบหนุ่มชายราชาตรีแบบผมอะ เขาชอบผู้หญิงอะพี่ ผมก็เลยแบบ อ่า ผมอาจจะมี มี พอจะมีสักนิดหนึ่งได้ไหมครับพี่ แบบว่าเจอกัน สองสาม ครั้งแล้วอะพี่ แล้วแบบอาการเขาที่เจอกับผมอะ เขาแบบ เขาเหมือน ดูเหมือนไม่ใช่เพื่อนอะพี่ หรือว่าผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะพี่เรด
อาๆ
ผมก็เลยอยากจะมาถามพี่เรดหน่อยอะ
ๆ ๆ
อะไรพวกเนี้ยว่าคิดยังไง อะไรพวกเนี้ยอืม
มึงถามกูว่าคิดยังไง แต่มึงเล่าให้กูสั้นเท่า มด
อ๋อ ไม่ ๆ ๆ คือผม ผมแบบว่าอยาก อยากจะเกริ่นให้พี่ก่อนอะพี่ เข้าใจเปล่า
อ๋ออา
ให้พี่ได้เข้าเข้าใจถึงสถานการณ์ก่อน
ๆเล่ามาๆ
อะไรพวกเนี้ย อา ก็แบบเวลาเราเจอกัน ใช่ไหมพี่ ก็แบบเขาก็ดู ไม่รู้นะพี่ หรือผมคิดไปเองหรือเปล่า เขาดูดีด ๆ เขาดูแบบดีใจเหมือน เหมือน ไม่รู้ ผมไม่แน่ใจที่ไม่ได้เจอกันนาน หรือว่าแบบไม่ค่อยได้คุยกันหรือเปล่า อะไรพวกเนี้ย เขาดูแบบ เออ แบบทักทาย อะไรพวกเนี้ย แบบเรียกชื่อแบบ ชื่อผมเป็นในทางแบบอ้อนน่ะ ผมก็เลยแบบ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า หรือว่าผม ผมหลงไปหรือเปล่า อะไรพวกเนี้ยพี่ เออ แล้วแบบตลอดทั้งวันนั้น ก็คือเราแค่ไปเที่ยวกันเฉย ๆ เนาะ แต่ฟีลมันน่ะไม่เหมือนไปเที่ยวเลยพี่ เหมือนไปเดตเลยอะพี่
เราไปกี่ครั้งแล้วครับ?
ครับ ครับ สอง ประมาณ สอง หนแล้วพี่
แล้วตอนนี้เราคุยกับเขาไหม?
ส สอง หนแล้วพี่เรด คุยครับพี่เรดคุยอยู่ครับ
แล้วเขาแบบว่ามีหนักแชตซ้ายขวาไหมครับ?
อ่า ไม่ ๆ พี่ ไม่ เขาจะแบบ
มี อืม มีการทักหาตอนเช้าไหม?
คือ มีครับ มีครับพี่ มี มีตลอดเลยครับพี่ คือจะหาเรื่องคุยกันตลอดเลยครับพี่ ไม่ว่าแบบ คือเข้าใจไหมพี่เรด แบบว่าเขา เขาจะแบบมีบางทีแบบเขาเปิดมาก่อน อย่างเงี้ย หรือบางทีเขาแบบ เขา ผมก็เปิดก่อนบางที สลับกันไปอะพี่ เออ ฟีลเหมือนแบบว่า Daily routine เลยอะ แบบปกติเลยอะพี่ใช่
เราเราได้เคยลองทำแบบเงียบหายไปไหม แล้วเขามีการทักกลับมาไหมว่าแบบ "
อุ๊ย
ทำไมเงียบจัง หายไปไหน?" อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มีครับ มีครับ ผมอะมีลองปล่อยทิ้งช่วงไปช่วงหนึ่ง ผมอะทำงาน อ่า ผมทำ ผมทำงานเนาะ แล้วผมแบบไม่ได้ว่างที่จะตอบแชต ใช่ไหม แต่ทีเนี้ยเหมือนกับว่าเขาพิมพ์ ผมอะถิ พิมพ์ทิ้งไว้ แล้วเขาก็ไปพิมพ์ตอบ แล้วผมหายประมาณ สิบ ชั่วโมงอะ แปด ชั่วโมง สิบ ชั่วโมง เขาเลยบอกว่า เออเหมือนกับว่า
อืม
เออ ยุ่งอยู่หรือเปล่า อะไรพวกเนี้ย อะไรพวกนี้ อะไร ผมก็เลยเพิ่งมาตอบตอนที่แบบเพิ่งเลิกงาน อย่างเงี้ย ผมก็เลยบอก "เออ ยุ่ง พอดีว่ายุ่ง เออ ขอ ขอโทษจริง ๆ" อะไรพวกเนี้ย แบบว่างานเยอะ อะไรพวกนี้ เขาก็บอก "ไม่เป็นไร ๆ เราเข้าใจทุกคนมีเวลาเป็นของตัวเอง" อะไรพวกเนี้ย เขาดูแบบน่า รัก มากเลยอะในสายตาผม อะไรพวกเนี้ย ผมพูดตรง ๆ ว่า อะ ผมตกหลุมรักเขา ป ไปครึ่งหนึ่งแล้ว
อืม
ขาก้าวไปครึ่งหนึ่งแล้ว
อือ ๆ ๆ
เหลืออีกครึ่งหนึ่งที่แบบผมยังไม่ลงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกเนี้ย เพราะว่าผมกลัวแบบ เนาะ เข้าใจไหม แบบหนุ่มอะ หนุ่ม หนุ่มหนุ่ม
อืม
หนุ่ม ชายหนุ่มอะ มัน ถ้าเกิดมันไปแล้วมัน มันจะไปเลยไง ผมก็เลยแบบปล่อยไว้ก่อน
อือ
อะไรพวกเนี้ยครับ อืม
อืม
ใช่
อันนี้ต้องถามว่า รู้จักเขามานานหรือยัง?
โอ้โฮ ก็จะได้ ส อ่า สอง ปีแล้วนะครับ สอง ปีแล้ว
แล้วคุยกันจริงจังเนี่ยเท่าไรแล้ว?
อืม ประมาณ ก็เพิ่งกลับมาคุยกันไม่นานนี้เองนะครับ อืม ก็ประมาณ สอง สอง เดือน สองสาม เดือนได้แหละครับ ใช่ครับ
ลอง ลอง ลองถามเขายังว่า เออ แบบ แหม บางทีที่พอมึงพูดคำว่า เออเขาดูเหมือนชอบผู้หญิงกับผู้หญิง
อืม
แต่คือคุยกับมึงไม่พัก คือบางทีมันก็อาจจะเป็นความรู้สึกของเพื่อนไหม?
อ้อ ใช่อะครับใช่
เออ
ๆ ผมอะกลัวตรงนี้อยู่
แล้วทีนี้มันเจอกันเพียงแค่ สอง เดือนไง เพราะฉะนั้นมึงอาจจะต้องแบบคุยให้เยอะขึ้นกว่านี้อีก
อืม อา ได้ครับอืม
ไปกินข้าวกันให้มากกว่านี้อีก ไปลองแบบดูหนังด้วยกันสัก เรื่องสอง เรื่อง
อืม
ลองพูดจากันดี ๆ
ครับ
คุยกันดี ๆ หรือแบบ อา เนี่ยไป วันนี้ไปกินไอ้นี่กันไหม กินไอติมกันไหม แล้วถ้าเกิดสมมุติไปกัน สอง คน แล้วก็แค่ลองถามเขา แกล้งเขาว่า ลอง ไม่ใช่แบบว่ารีบ รีบถามนะ ลองแบบร่วน ๆ ไปว่าแบบ เออ เฮ้ย เออ มีแฟนยังอะ อะไรอย่างงี้ หรือแบบว่าอ้อม ๆ ก็ได้ เฮ้ย แบบไม่มีใครตามเหรอ มาหา มา มากับเรา อะไรอย่างงี้ มันจะได้เป็นการตะล่อม แต่ไม่ใช่แบบแทงไปว่า
อืม
เฮ้ย เธอมีแฟนยังอะ ไม่เอานะอย่างงั้นมันไม่ได้
<chuckles>
เข้าใจเปล่า?
อืม ครับ ๆ เข้าใจครับเข้าใจ
เออ
ๆ ๆอืม
ทีนี้มันก็เลยจะต้องดูว่า เขาจะชอบเราจริงไหม หรือจริง ๆ แล้วเขาแค่แบบคุยกับทุกคนแบบนี้ อ่า จากสูตรของเรสนะ
อืม
เรสเคยเจอแบบนี้
ครับ
แล้วเรสก็ เรสก็รู้สึกว่า บางทีมันเดาใจยากเกินไป ยิ่งมันมีคำพูดว่า
อืม
เขาอาจจะชอบหญิง ๆ ก็ได้ อันเนี้ยมันอาจจะเป็นข้อยาก
อืม
เพราะว่าจริง ๆ ถ้าตามหลักของมนุษย์อะ มนุษย์ที่จะเอาความสนใจหาใครที่จะทุ่มเวลาให้อะ มันจะต้องเทียวหากันบ่อย อยู่กันบ่อย ทักคุยกันเยอะ ๆ ชวนไปกินข้าว ชวนไปดูหนัง ไปทำนั่นทำนี่ หรือฝั่งนั้นชวน ฝั่งเราชวน สลับกันชวน
อืม ครั้งแรกอะผมเป็นคนชวนเขาเนาะครับ แต่แบบว่าครั้ง
อืม
ครั้ง ครั้งที่ ครั้งที่ สอง อะ เข้าใจไหมพี่ Red คือแบบครั้งที่ สอง เขาเป็นคนชวนผม ใช่
อืม
เออ ผมก็เลยแบบ เอ๊ะ อะไรหรือเปล่า อะไรพวกเนี้ย อืม
อ๋อ อย่า อย่า อย่าเพิ่งคิดไปไกลครับ อย่าเพิ่งไปคิดไปไกล
อาใช่ ๆๆ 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 ใช่ครับ ๆผม
นุชนุชอย่าเพิ่งคิดไปไกล
ช่วง ช่วงนี้ผม
นุช
ผม ผมเพ้อครับ ช่วงนี้ผมเพ้อครับ
นุช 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 นุชต้องฟังเรด คือนุชจะต้องลองชวนเขาเยอะ ๆ คุยกับเขาเยอะ ๆ ลองสร้างความสัมพันธ์กับเขาไปเรื่อย ๆ ถ้านุชไม่คุยเลย นุชไม่อะไรเลย นุชแบบเข้าข้างตัวเอง นุชจะเจ็บนะนุช นุชแบบตีตราเลยว่าเขาชอบนุช แล้วนุชเดินไปบอกรักโพร่งเลย นุชฉิบหายเลยนะนุช เพราะว่าไม่งั้นน่ะมันตอบ มันตอบเรื่องเนี้ย ก็จะตอบว่า "ดูไป พยายามอย่าเพิ่งรีบร้อน" เพราะว่ามันมีคำพูดเล็ก ๆ ของที่นุชพูดว่า "เขาอาจจะชอบหญิง ๆ ก็ได้" แต่ถ้านุชรู้สึกว่าแบบนุชพร้อม นุชนู่นนี่นั่น นุชลองคุยกับเขา ไปกินข้าวกับเขา นุชเจอกันแค่ สอง ครั้งเอง นุชลองชวนเยอะ ๆ ชวนไปดูหนัง ชวนไปเดินห้าง ชวนไปนั่นไปนี่ไปนู่น
อืม
สอง คน ถ้าเกิดเขามาถี่ ๆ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  เลย โอเค อันนั้นเขาอาจจะชอบนุชก็ได้ เพราะว่าไม่มีใครบนโลกใบนี้เสียเวลาอยู่กับเราหรอก หวังว่านุชจะประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก แล้วก็อัปเดตเราด้วยนะนุชนะ
โอ้ ได้เลยครับ
โอเคโชค
พี่เรดผม ผมจะแบบ ผมจะไว้ ไว้จะมา ผมจะมาปล่อย บอกข่าวเรื่อย ๆ นะพี่เรด
โอเค ขอให้โชคดี
อืม
ขอให้มึงได้ซี่นะนุชนะ
โอ้โฮ ครับ โอ้ ขอบคุณครับ กราบขอบคุณมากครับ โอ้ กราบเลยครับ
โชคดีที่มึงรู้จักกู
เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยเขาจะบอกว่ามึงไปก๊อปเข้ามาปะเนี่ย
เขาคงไม่ด่ากูหรอก เพราะว่าเราเป็นอันเดียวกัน